สวัสดีครับ ผมนัทจาก Channel นายพา วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องกันพลาตัวใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งกันพลาที่ผมจะเปิดกล่องก็คือกันพลาตัวนี้ ไม่รอช้า ก็คือ vayeate กับ Mercurius จากภาค Gundam Wing อันนี้จะเป็นงาน robot อันนี้ก็จะเขียนเลยว่าเป็น The Robot Spirit ก็เพราะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปประกอบเหมือนกับกันพลาปกติทั่วไป เราก็แค่ประกอบชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างแค่นั้นเองเลย แล้วก็กันพลาตัวนี้นะครับ ก็เป็นงานรุ่นเก่าแล้วแหละ สังเกตได้จากโลโก้ของ Bandai ก็อันนี้ยังเป็นโลโก้ Bandai สีแดงอยู่เลย ถ้าลองมาดูตรงนี้ดีๆนะครับ ก็จะมีการเขียนระบุไว้อยู่แล้วว่าเป็น Bandai 2013 Made in China ก็ผลิตจากจีนเนาะ โอเค มาดูที่ฝาเปิดตัวกล่องกันบ้าง ฝาเปิดตัวกล่องด้านหนึ่งเนี่ย ก็มีเจ้าตัว Mercurius กับ vayeate ยืนไว้อยู่เนาะ แล้วก็บอกรหัสแล้วก็ชื่อของตัวหุ่นไว้นะครับตะกี้ลืมพูดนิดนึงก็คือว่าตัวรหัสของตัวหุ่นเนี่ย ถ้าเป็นตัวอย่างของ vayeate เนี่ย ก็จะเป็นรหัส OZ13MSX1 เนาะ แล้วก็ถ้าเป็น Mercurius ก็จะเป็น OZ13MSX2 ซึ่งใน 1 กล่องเนี่ย เขาก็จะให้เรามาทั้ง 2 ตัวซื้อ 1 ได้ 2 นะครับ ไปดูที่ด้านหลังตัวกล่องกันบ้าง ด้านหลังตัวกล่องก็จะเป็นเจ้า vayeate กับ Mercurius ยืนอยู่เนาะ ตรงนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่น ลองเอา Google Translate แปลคร่าวๆเนี่ย มันก็เป็นประวัติของตัวหุ่น จะมีประวัติทั้งของตัว vayeate แล้วก็ประวัติทั้งของตัว Mercurius ด้วย แล้วก็ด้านหลังกล่องเนี่ย เขาจะมีการบอกเรื่องของกิมมิคคร่าวๆของตัวหุ่น ซึ่งกิมมิคของเจ้าตัว vayeate เนี่ย ตรงที่ให้พลังงานด้านหลังก็สามารถที่จะเปิดได้ ซึ่งไอตัวที่ให้พลังงานก็เป็นตัวให้พลังงานให้กับปืนของที่เจ้า vayeate ถือไว้ แล้วก็ด้านหัวของตัวหุ่นนะครับ หน้าเนี่ยมันสามารถที่จะเปิดได้เปลี่ยนได้ โอเค มาดูที่ตัว Mercurius กันบ้าง ตัว Mercurius เองเนี่ยกิมมิคของเขาก็คือลูกเล่นของไอตัวชิล ซึ่งตัวเนี้ยก็มีกิมมิคมาให้ดูว่าเราสามารถที่จะขยับนู่นนี่นั่นจัดท่า action แบบพามแบบนี้ได้ แล้วก็หน้าตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดออกมาแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันโอเคทีนี้เจ้าตัว Mercurius กับ vayeate เนี่ยมันก็เป็นหุ่นที่ออกมาคู่กัน ตัวนี้จะเป็นเน้นสายโจมตี ส่วนตัว Mercurius เนี่ยก็จะเป็นเน้นสายป้องกัน โอเค ทีนี้ไปเปิดกล่องกันดีกว่า เปิดกล่องกันเลย เปิดออกมา โอเค มีคู่มือมาให้นะครับ ผมเอากล่องนี้เก็บไปก่อน มาดูคู่มือกันก่อนละกัน คู่มือก็ให้มา 1 แผ่นใหญ่ๆเป็นแผ่นพับเนาะ ก็มีแค่ ข้อมูลแค่ด้านเดียว ไปดูที่อย่างแรกกันก่อนละกัน อย่างแรกนะครับ ก็เขามีการเขียนว่าบอกเขามีมือมาให้ ก็จะมีมือทั้งแบบเป็นมือกำ ก็จะมีกำ2แบบ แล้วก็มีมือแบ แล้วก็มีมือแบแบบเหมือนแบบงอมือนิดนึงดูสวยดีโอเคมาดูที่คำอธิบายกันบ้างดีกว่าคำอธิบายโดยส่วนใหญ่ถ้าดูโดยคร่าวๆก็จะเป็นเรื่องของการประกอบ part ต่างๆเนี่ยเข้ากับตัวหุ่น อย่างแรกเลยอันนี้ก็จะเป็นของเจ้า vayeate ซึ่งเจ้า vayeate เนี่ยเขาก็จะบอกว่าต้องขยับอะไรยังไงบ้างเพื่อจะเสียบเข้ากับตัวด้านหลังของเจ้า vayeate แล้วก็มีวิธีการเสียบปืนไว้ให้แล้วก็เนี่ยบอกด้วยว่าตรง part ตรงส่วนหัวก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ด้วยโอเค แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็นช่วงของการจับปืนช่วงเอวนะครับส่วนยึดต่างๆก็จะมีคำอธิบายอยู่แล้วก็มีการบอกกิมมิคของช่วงปืนเนาะว่าสามารถที่จะแบบชักเข้าชักออกได้ดึงออกมาเพื่อจะติดเข้ากับตัวให้พลังงานถ้าเราติดออกมาได้ก็หน้าตาน่าจะออกมาประมาณแบบนี้เนาะโอเคอันนี้สำหรับเจ้าตัว vayeate มาดูที่ตัว Mercurius กันบ้างตัว Mercurius เนี่ยอย่างแรกที่เห็นเลยอันนี้ก็จะเป็นกิมมิคอันนี้ก็จะเป็นตัวโล่เนาะซึ่งโล่อันนี้มันสามารถป้องกัน beam ได้ก็จะมีจุดขยับหมุนนู่นหมุนนี่ต่างๆให้ดูจัดเป็นรูปเป็นร่างหน้าตาประมาณแบบนี้ได้แล้วก็สามารถเอาเจ้าตัว shield อันนี้มาเสียบเข้ากับตัวด้านหลังของเจ้า Mercurius ได้เนาะโอเคแล้วก็มี part อาวุธที่เป็นส่วนปืนมาให้แล้วก็มีโล่อันนี้น่าจะเป็นโล่อันหนึ่งที่สามารถติดเข้ากับตัว beam ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็น่าจะออกมาหน้าตาประมาณแบบนี้โดยกิมมิกเนี่ยผมคิดว่าตัว Mercurius มันก็คือตัวป้องกันตัวนี้แหละที่สามารถแบบขยับจับบิดรูปบิดร่างต่างๆได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเจ้า Mercurius ไปดูที่ตัวหุ่นจริงๆกันบ้างว่าหน้าตาของมันจะออกมาเป็นยังไงนี่มันก็มาในกล่องพลาสติกใสก็ แนบชิดเข้ากับตัวหุ่นเนาะผมเปิดมันขึ้นมาก่อนโอเค ในกล่องก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ากล่องเนี้ยซื้อ1ได้2อันแรกเลยอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว vayeate เนาะ ให้ดูหน้าตาหุ่นแบบนี้ก่อน ปุ๊บอันนี้คือด้านหน้าเนาะแล้วก็ด้านหลังของตัวหุ่นนะครับเดี๋ยวผมกะว่าจะไปตัดเส้นมันเพิ่มเติมแล้วกันมันน่าจะสวยขึ้นโอเคอันนี้จะเป็นเจ้าตัวหุ่นของ vayeate มาดูที่ตัวชิ้นส่วนอื่นของ vayeate บ้างก็จะมีตัว หัวตรงนี้นะครับที่เขาเอามาเปลี่ยนให้ก็จะมีอยู่1ชิ้นอันนี้จะเป็นตัวให้พลังงาน สังเกตตัวสีเนี่ยผมว่าเขาก็ทำออกมาโอเคเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นโมเก่าอยู่ อันนี้จะเป็นตัวให้พลังงานให้กับ beam cannon ของตัว vayeate มาดูที่ตัวปืนกันบ้างดีกว่าไฮไลท์สำคัญของเจ้าตัว vayeate เลยอันนี้ก็จะเป็นปืนสำหรับเจ้า vayeate นะครับ หน้าตาประมาณนี้แล้วก็มาดูที่ตัว Mercurius กันบ้างอันนี้จะเป็น ตัวของ Mercurius อันนี้จะเป็นตัวด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังปุ๊บประมาณนี้ให้ซูมดูใกล้ๆอีกสักนิดนึง ไปดูชิ้นส่วนต่อมาอาจจะเป็นชิ้นส่วนหัวที่สามารถเขาให้มาเปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกัน หน้าตาก็จะประมาณนี้โอเค แล้วก็ ไฮไลท์ของเจ้าตัว Mercurius กันบ้างดีกว่า เอาดูให้ชิ้นหนึ่งก่อนละกัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวโล่ป้องกัน beam ซึ่งสามารถที่จะเนี่ยปิดขยับได้นะครับ ก็เป็นตัวไฮไลท์สำคัญสำหรับเจ้า Mercurius กัน อันนี้เขาก็ให้มาทั้งหมด 2 ชุดนี้ที่ผมถือในมือกับที่อยู่ในถาดอันนี้อยู่ แล้วก็มีโล่เนี้ย ซึ่งโล่ตัวนี้มันสามารถติดเข้ากับตัว beam ได้ด้วย โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้า beam ก็สามารถเดาว่านะเนี่ยเสียบเข้าอย่างนี้ได้ ก็จะเป็นแบบตามการ์ตูนนะครับ โอเค นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของ part มือแบบต่างๆ ก็ตามตะกี้ที่ผมบอกไปได้เลย แล้วก็มีจอยตัวต่างๆ ที่จะเสียบเข้ากับตัวหุ่นได้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดกล่องคร่าวๆเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปรีวิวตัวเต็ม ฝาก Facebook นายกันพาไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนายกันพาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวเต็มของเจ้า vayeate กับ Mercurius ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิวนะครับ บ๊ายบายครับ